โอ้โห ไม่อยากให้มันซึ้งมากหรืออะไรมากแต่ว่าเอาจริงๆผมอยากขอบคุณโบ๊ทมากเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมอะเพิ่งมาเรียนรู้วงการวายตั้งแต่เล่นเรื่องนี้
อืม อืม
ผมอาจจะเคยเล่นเรื่องอื่นมาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบว่า จะต้องมา อยู่ใน
เข้าถึงตรงนี้เลย
เข้าถึงแบบเปิดประตูเข้าไปเลยผมอาจจะแค่แง้มไปก็ได้แต่เนี้ยเข้ามาแล้วอะแล้วก็ขอบคุณโบ๊ทที่แบบว่าเอ้ย ขอพูดมึงนะฮะมึงต้องเอ้ยบางทีเราทำอะไรไม่ดีไปอะโบ๊ทก็บอกว่าเฮ้ยมึงต้องแบบนี้นะบางทีต้องอะไรแบบนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็รับฟังแล้วก็เราก็พยายามแก้ไขอยู่อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเพราะว่าสิ่งที่ผมทำไปอะ หลายคนอะ อาจจะรับตรงนั้นไม่ได้หรือว่าอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับตรงนั้นอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็น partner กันเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วแบบ มีแต่ ให้กำลังใจกัน
อืม
แล้วก็มีแต่เหมือนกับว่าเอาสิ่งดีๆให้กันนะครับ ใช่อันนี้ต้องขอบคุณมากๆอืม
อืม
ครับ ก็ผมเองก็ อยากขอบคุณตั้งแต่วันแรกเลยที่ โอ๊ตไม่เคย โอ๊ตเป็นคนไม่เคยตัดสินโบ๊ทเลย โบ๊ทจะเป็นยังไงก็ได้โบ๊ทจะเล่นอะไรพูดอะไรยังไงก็ได้โบ๊ทไม่เคยแบบ อีหรือว่าไม่เคยแบบกีดกันหรือว่าอะไรโบ๊ทเลยโอ๊ตใจกว้างมากแล้วก็เปิดรับโบ๊ทมากๆดีใจที่โอ๊ตเป็นแบบนี้ดีใจที่โอ๊ตเป็นโอ๊ตนะครับแล้วก็ คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ ผมโชคดีหรือว่าอะไรนะผมทั้งหมดทุกครั้งที่แบบ มาทำงาน บอกตามตรงนะ
เออ
กูอยากเจอมึงมากเวลาที่แบบทุกครั้งที่มาทำงาน
อืม
มันไม่รู้อะ safe zone มั้ง
อ่าเข้าใจ
ถ้ามีมึงมาด้วยมันก็ มันดี <laughs> มันบอกไม่ถูกเหมือนกันมันแบบมันน่าจะแบบมีที่พึ่งหรือว่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็
<laughs>
<laughs> มัน นั่นแหละมันแบบมันรู้สึกว่าอยากเจออะไรเงี้ยก็มันเป็น
ใช่ ใช่
safe zone ไปของผมไปแล้วละมั้งอะไรเงี้ยครับ
อุ๊ยเราจะบอกอะไรกันหรือเปล่า
ก็
อ่า
<laughs>
อุ้ยลุ้นเลย
อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องแบบ
อืม หวือหวามาก
โอ๊ตไม่ต้องโอ๊ตรักโบ๊ทมากอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ก็แบบเหมือนแบบเป็นแบบ
ไม่ต้องใช่
เป็นคนที่ดีของกันและกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนานๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบคน
อืม
รักก็บอกว่ารักกันไปเรื่อยๆนะอะไรแบบนี้ครับก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องดีมากกว่านี้ก็ได้
เออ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 
อืม
ก็อยากจะขยายความคือว่าเราสองคนนะไม่เคยบอกรักกันนะพี่แต่ว่ามันเหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำอะไรกันเรารู้สึกว่าเขารู้สึกดีกับเราอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่
อืม
เวลาทำงานด้วยแล้วมันมีความสุข
อืม
ใช่
มันสบายใจ
โอ้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็น เขาคำจำกัดความว่าอะไรดี
แล้วแต่จะคิดเลยครับ แต่อย่างที่เราจะบอกอยู่ประจำว่า
เอาแต่เลิศอยู่นะที่โยนมาให้พวกฉันคิด
<laughs> ไม่หมายถึงว่าแล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดเลยแต่ว่า
เลิศอยู่นะอ่ะ
สิ่งที่อยากจะบอกเราว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากๆเลย
ครับ
อืม
ใช่ครับ
อืมอืม
ก็แฟนคลับชอบถามว่าเป็นแฟนกันเหรออะไรวะ
เป็นแฟนเออ
เออ
ไม่ได้เป็นแฟน
แต่
เป็นโอ๊ตเป็นโบ๊ท
เออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คำพูดมากมายสาววายบอกว่ารักกัน
เออคิดเอาเอง
โมเมนต์
<laughs>
ชอบไปคิดเองอ่ะ
อ่าฮะ
พวกเธออะ
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วเนาะฝากถึงแฟนๆแล้วกัน
ครับ
อืม
ก็ ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอบคุณมากๆเลยจริงๆที่
อืม อืม
support ซีรีส์นี้คือการ support ซีรีส์นี้มันไม่ได้เป็นแค่ support พวกผมสองคน
ครับ
มันเป็นการ support ทีมหลังบ้าน support บริษัท M4 Entertainment support แม่ออส support พี่สลีน support พี่ฟิล์มผู้กำกับทุกๆคนทีมช่างภาพทีมช่างไฟทีมสวัสดิการทุกๆคนเลยแบบ
อ่า อืม อืม อืม
การที่ทุกคนมาดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเกิดการแชร์ออกไปเนี่ยคือทุกคนกำลัง
อืม
support ทั้งตัวผมและคนที่อยู่รอบตัวผมอยู่
อืมใช่
ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ครับแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆแล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม
ใช่ครับสำหรับผมก็เอาจริงๆก็ขอบคุณเช่นเดียวกันเลยที่มารู้จักพวกเราแล้วก็มารู้จักทางทีมงานหลังบ้านเราด้วยเหมือนว่าทุกคนก็ enjoy พวกเราเราก็รู้สึกดีใจละที่สำคัญเลยนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งลืมพวกเรานะ
อืม
ซีรีส์จบไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้น
คุณนึกว่าจะอ้อนที่ไหนได้
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันที่6มาดูพร้อมกันครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม
อยากให้ทุกคนนะครับสนับสนุนพวกเรากันต่อไปแล้วก็พวกเราจะคอยเป็นความสุขให้กับทุกๆคนที่ชื่นชอบพวกเรา
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมากๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ